และคลิปนี้นะครับผมจะมาแชร์วิธีการนำตัว Sound Effect นะครับจากข้างนอกมาใส่เข้าไปในตัวโปรแกรม Final Cut นะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาในช่องนี้นะครับแล้วก็ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับผมเองก็ฝากไปกด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเปลี่ยนการแจ้งเตือนเป็นทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปสาระหรือคลิปสอนของผมโอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับผมพีชจาก iPitch Channel นะครับก็คลิปก่อนหน้านี้นะครับผมเองเนี่ยได้ทำตัวคลิปแจกไฟล์ Sound Effect ที่เอาไว้ใช้ตัดคลิปพวก vlog หรือว่าตัวคลิปตลกอะไรเงี้ยนะครับถ้าเกิดว่าเราโหลดไปแล้วเนี่ยเวลาใช้นะครับโดยปกติเนี่ยเราก็สามารถลากนะครับลากโดยตรงนะครับก็คือเปิดตัว Finder ขึ้นมาแล้วก็เราก็ลากลงมาวางในไทม์ไลน์ได้เลยแต่ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยากจะเอาตัว Effect Sound Effect พวกนี้เนี่ยใส่เข้าไปในตัวโปรแกรมนะครับซึ่งเราสามารถเข้าไป search ทางด้านบนทางซ้ายได้นะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะใส่เนี่ยมันจะใส่กันยังไงนะครับคลิปนี้ก็จะมาเฉลยนะครับว่าใส่กันยังไงโอเคครับไปชมที่หน้าจอกันเลย ก็ตัดมาที่หน้าจอของเรานะครับตัวโปรแกรม Final Cut นะครับเนี่ยนะครับตัว Sound Effect ที่ผมว่านะครับก็คืออยู่ตรงนี้นะครับมาจิ้มไอคอนตรงนี้นะครับ ตัวที่2นะทีนี้นะครับ มันก็จะมีเป็น แหล่งรวมนะครับของตัวภาพแล้วก็ตัว Sound Effect ของเรานะครับทีนี้ก็มาจิ้ม Sound Effect ตรงนี้นะ มุมบนทางขวาตรงนี้มันก็จะเลือกโฟลเดอร์ได้นะครับว่าเราจะเอาโฟลเดอร์ย่อยเป็นอะไรนะครับทีนี้เนี่ย sound มันก็มีเยอะอยู่นะ แต่ถ้าเราอยากจะได้เป็น sound จากข้างนอกนะครับถ้าใส่แบบว่าธรรมดาเนาะเราก็ลากมาวางอย่างนี้นะครับ มันก็ใช้งานได้นะถ้าจะเอาอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าจะเอาให้ล้ำเนี่ยมันก็ควรจะมาอยู่ในนี้เนาะเราจะได้ลากมาวางหรือว่าจะ search จะอะไรอย่างเงี้ยอยู่ใน Final Cut ได้เลย โอเคครับก็ หลักๆนะครับคือวิธีการเนี่ยก็ให้เราเข้าไปที่ตรง Finder ก่อนนะครับเปิดโปรแกรมบึ้งขึ้นมานะครับให้ไปที่ Go นะครับ Go to folder นะครับ ผมก็แนะนำว่าให้ Copy ไปเลยนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ในไม่ใช่ลิงก์ครับ ผมจะทิ้งข้อความอันนี้นะครับไว้ใน description นะครับหรือถ้าใครอยากจะเข้าไปเองนะครับก็เข้าไปตามโฟลเดอร์อันนี้เลยนะครับ เป็น library audio apple loop แล้วก็เข้าไปใน Apple นะครับกด go ไปเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยให้เรามาเช็คดูตรงนี้ก่อนนะครับว่าในตัวโฟลเดอร์นี้เนี่ยมันมี Final Cut Sound Effect เป็นชื่อโฟลเดอร์หรือยังนะครับคือถ้ายังไม่มีนะครับแนะนำว่าให้ไปกดตรงนี้นะครับ ให้กลับมาที่ Final Cut นะครับ แล้วก็อัปเดตนะครับถ้าเกิดของใครมีแล้วนะครับเข้าไปในโฟลเดอร์นั้นแล้วก็ Copy ไฟล์ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ โอเคถ้าของผมเนี่ยผมก็ยังไม่มีอะไรนะครับก็มาคลิกตรง Final Cut นะครับกดตรง Download Additional Content นะครับคลิกไปนะครับ ทีนี้มันก็จะรันเป็นตัวซอฟต์แวร์อัปเดตนะครับ อันนี้นะครับ ก็มันก็จะตรวจสอบว่าเอ้ยมีอัปเดตเปล่า มันก็เจอแล้วนะว่าเอ้ยมีอัปเดตนะจ๊ะ เนี่ยนะครับ ลองมาผมขอติ๊ก Big Sur ออกนะครับ นี่นะ มาจิ้ม Final Cut Pro X Supplement Content นะครับ แล้วก็มาทำการอัปเดตมันก่อนนะ เอาเป็นว่าอย่างนั้นแล้วกัน ผมอัปเดตเท่าที่จำเป็นนะ install now นะครับ แล้วทีนี้ก็นั่งรอนะครับ โหเร็วกว่าที่คิดนะครับ ไฟล์มันก็ค่อนข้างใหญ่เนาะ600 เมกนะครับ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ทีนี้ก็ทำการปิด Final Cut นะครับ แล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่นะครับ ทีนี้นะครับมันก็จะมีโฟลเดอร์ชื่อ Final Cut Pro Sound Effect ขึ้นมาแล้วนะครับ ทีนี้กลับมาทางฝั่งของตัว Finder นะครับ ในตัว Finder เนี่ยในโฟลเดอร์เดิมเมื่อกี้นะครับ มันก็จะเกิดเป็น Final Cut Pro Sound Effect ขึ้นมานะครับ เป็นโฟลเดอร์อันนี้นะครับ ก็จะมี Ambient Animal อะไรเงี้ยนะครับ ขึ้นมาเต็มไปหมดเลยเนาะก็แค่ให้เราเข้าไปในโฟลเดอร์นี้นะครับ ทีนี้ก็ copy โฟลเดอร์ Sound Effect ที่เราต้องการเนาะใส่เข้ามาในนี้ได้เลยนะครับ ผมก็จะลองทำให้ดูนะครับ โอเค ผมก็ขอเปิด Finder ขึ้นมาอีกหน้าหนึ่งนะครับ New Finder Window นะครับ ทีนี้นะครับก็ไปที่ Sound Effect ที่เราอยากจะใส่เข้าไปในตัวโปรแกรมนะครับ Copy อันนี้นะครับ Command C นะครับ แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์อันนี้นะ กด Command V นะครับ ชื่อ Sound Effect มันก็จะมาแล้วนะครับ ก็พิมพ์ว่าไทยนะครับ อาจจะใส่เป็นตัว sharp นะครับ ไว้ข้างหน้านะครับ เพื่อให้มันไปอยู่ด้านบนนะครับ ทีนี้ครับก็ทำการปิด Final Cut อีกรอบหนึ่งนะ โอเค แล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่นะ ตึ้ง พอ Final Cut เราโหลดขึ้นมานะครับ อันนี้นะครับเราลองมาจิ้มที่เดิมนะครับ ก็คือตรง Sound Effect นะครับ จิ้มปุ๊บมันก็จะมีคำว่าไทยขึ้นมานะ ก็จะมี Sound Effect ของเรานะครับ ใส่อยู่ในโฟลเดอร์นี้แล้วนะครับ เวลาจะใช้ก็ จะลากมาวางเลยก็ได้นะครับ หรือว่าจะกดเป็นตัว Q ก็ได้นะครับ เนี่ยนะครับ วางปุ๊บเรากดอยากได้เสียงจิ้งหรีดนะครับ เล่นมุกมุกแป๊กมุกอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ กดเป็นจิ้งหรีดนะครับ กดตัว Q ปุ๊บนะครับจิ้งหรีดก็จะมาร้องอยู่ในแถบ Sound Effect เลยนะครับเนี่ยครับตัวขึ้นมันก็จะขึ้นเป็นว่าอยู่ในโหมด Effect นะครับ ถ้าเราไปเปิดตรง ตัว row ไว้นะครับเนี่ยนะแต่ถ้าปิด row ไว้มันก็จะนี่แหละ มันก็จะร่วงลงมาอยู่ด้านล่างนะ เป็น Sound Effect อยู่ด้านล่างนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คลิปนี้นะโดยสรุปนะครับ ก็คือถ้าใครยังไม่ได้อัปเดตเนาะก็แนะนำไปอัปเดตตัวคอนเทนต์ก่อนนะครับ เพื่อให้มันมีตัวโฟลเดอร์อันนี้ขึ้นมานะครับ ทีนี้พอเราอัปเดตเรียบร้อยมีโฟลเดอร์ตัว Final Cut Sound Effect เรียบร้อยนะครับ ก็ให้เอาไฟล์เนี่ย Copy ใส่ไปในนั้นได้เลยนะครับ โอเคครับ ก็คลิปนี้สั้นๆ ง่ายๆนะครับ ก็จะประมาณนี้ ถ้าใครคิดว่ามันเป็นประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ไปก่อน สวัสดีครับผม